สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ใครที่ บอกว่า เอ๊ะ Madame tu ทำอะไรเป็นงงๆเนาะค่ะ วันนี้ก็เกิดจากแรงศรัทธานะคะ แรงศรัทธาจาก Madam tu เองค่ะ พ่อปู่พญานาคราชนะคะ คือติดตามลุงป้ามาเกือบสองปีเนาะ ติดตาม YouTube แต่ละช่องละช่องก็เกือบสองปีดูมากมายหลายช่อง อ จนเหลือไม่กี่ช่องที่จะต้องติดตามแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็เรื่องซ้ำๆเดิมๆ เพราะ ตอนนี้เรื่องทั้งหลายก็อยู่ในศาลแล้ว รอศาลติดตัดสิน รอศาลพิสูจน์นะคะ เราคนนอกก็ได้แต่ให้กำลังใจ ลุงพลป้าแตนนะคะ Madam tu ก็ไม่เคยไปทั้งกกอก แต่ตอนนี้ก็ตั้งจิต อธิษฐานอยู่ว่าจะไปจำปาดงสักครั้งหนึ่งในชีวิต เนาะ ที่ ทำคลิปพญานาค ปู่ ปาริจิตนาคราชมานี้ก็เพราะ อยากได้รูปมากๆเลย อยากได้อยากเห็นพญาเห็นช่างเขาปั้น แต่ละเกรดแต่ละเกรดด้วยฝีมือด้วย handmade นะคะ ไม่ใช่ด้วย ผลิตจากเครื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถทำเป็นแผ่นแผ่นแผ่นเสมอกันได้นะคะ คืออยากได้แล้วก็อยากจะมา เล่านี่นี่แหละค่ะ คือตัวเองเนี่ยเป็นคน เมืองหนองคายนะคะ เป็นรู้เรื่องพญานาคของลุ่มน้ำโขงมาตั้งแต่เกิดนะคะ ก็เลยศรัทธา ศรัทธาในที่นี้ก็คือใครตั้งใจดี ใครมีจิตใจเมตตา ตั้งจิตอธิษฐานแล้วสร้างได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าคุณมีบุญนะคะ มีบุญ ไม่ใช่อวยนะคะ พูดจากใจจริง มีบุญและตั้งใจจริง เพราะเกิดจาก องค์พญานาคองค์นี้เกิดจากแรงศรัทธาของ เอฟ ซี นะคะ แรงศรัทธาของ เอฟ ซี เป็นที่ตั้งเป็นที่ให้หนุนนำ ทุกสิ่งทุกอย่างทำไปเถิด อันไหนเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าในภายภาคหน้า ก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ อย่างน้อยดินแดนแห่งนี้ก็มีพญานาค เป็นสิ่งที่เคารพบูชา สิ่งที่ใครศรัทธาก็ไปกราบไหว้ได้นะคะ ความเชื่อของเรื่องของพญานาคนะคะ เป็นตำนานนะคะ เป็นตำนาน ความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะคุณสมบัติ ชาวฮินดูถือว่านาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่นอนันตนาคราช ที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ ที่เชื่อว่านาคเป็นเทพแห่งน้ำ เช่น ปีนี้นาคให้น้ำหนึ่งตัว แปลว่าน้ำจะมาก จะท่วมที่ทำการเกษตรไร่นา ถ้าปีไหนนาคให้น้ำเจ็ดตัวน้ำจะน้อย ตัวเลขนาคให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์ เนื่องจากถ้านาคให้น้ำเจ็ดตัว น้ำจะน้อยเพราะนาคเกินน้ำไว้ ในส่วนของประติมากรรมไทยนะคะ มักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอในงานจิตรกรรม ประติมากรรม และหัตถกรรม นาคเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆ หลังคาอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันศาสนา และก็สถาบันศาสนสถานตามคตินิยมที่ว่า นาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง เช่นนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันได นาคลำยอง ซึ่งเป็นบ้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลอง และนาคทัน ทันทวยรูปพญานาค สำหรับพญานาคกับตำนานในพระพุทธศาสนา เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว ได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆเพื่อแสดงธรรมเทศนา มีครั้งหนึ่งได้เสด็จออกจากร่มไม้อุทุปานนิโครธไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดวัน คราวเดียวกันนั้นมีฝนตกพรำๆประกอบไปด้วยลมหนาวตลอดเจ็ดวัน ได้มีพญานาคชื่อมุจลิน เข้ามาวงด้วยขดเจ็ดรอบ พร้อมกับแผ่พังพานปกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนและลม มิให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้วคลาย ขนดออก แปลงเพศเป็นชายหนุ่ม ยืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ด้วยความศรัทธาและความเชื่อดังกล่าว ทำให้เป็นที่มาของการสร้างพระพัทพระพุทธรูปปางนาคปรก แต่มักจะสร้างแบบพระนั่งบนตัวพญานาค ซึ่งดูเหมือนว่าเอาพญานาคเป็นบัลลังก์ เพื่อให้เกิดความสง่างาม และทำให้คิดว่าพญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดา พญานาคเป็นสะพานสายรุ้งที่เชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโลกศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อที่ว่าพญานาคกับรุ้งเป็นอันเดียวกันก็คือสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์นั่นเอง ในสมัยพระพุทธเจ้า มีพญานาคตนหนึ่ง นั่งฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วได้เกิดศรัทธาจึงได้แปลงกายเป็นมนุษย์ขอบวชเป็นพระภิกษุ แต่อยู่มาวันหนึ่งเข้านอนในตอนกลางวัน หลังจากหลับแล้ว มนได้เสื่อมกลายเป็นงูใหญ่ จนพระภิกษุรูปอื่นไปเห็นเข้า ต่อมาพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงให้พระภิกษุนาคนั้นสึกออกไป เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน นาคตนนั้นผิดหวังมาก จึงต้อง จึงขอถวายคำว่านาค ไว้ใช้เรียกผู้ที่เข้ามาขอบวช ในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นอนุสรณ์ในความศรัทธาของตน ต่อจากนั้นมาพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติไม่ให้สัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะเป็นนาคครุฑหรือสัตว์อื่นๆบวชอีกเป็นอันขาด และก่อนที่อุปัชฌาย์จะอุปสมบทให้แก่ผู้ขอบวช จะต้องถามอันตรายิกธรรม หรือข้อขัดข้องที่จะทำให้ผู้นั้นบวชเป็นพระภิกษุไม่ได้รวมแปดข้อเสียก่อน ในจำนวนแปดข้อนั้นมีข้อหนึ่งถามว่าท่านเป็นมนุษย์หรือเปล่า และจึงเรียกการบวชนี้ว่าบวชนาค สำหรับความเชื่อในดินแดนต่างๆของไทย ดินแดนที่มีความเชื่อเรื่องของนาคมักจะเป็นภาคที่ติดกับแม่น้ำโขง คือภาคเหนือและภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือมีตำนานเกี่ยวกับพญานาคอยู่เช่นกัน ดังในตำนานสิงหนวัด ซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของภาคเหนือเอง เมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัด อพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืน ก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองเป็นเมืองนาค พันสิงหนวัด ต่อมายกทัพปราบเมืองอื่นได้และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนคร ต้นวงของพญามังราย ผู้ก่อกำเนิดอาณาจักรล้านนานั่นเอง สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขง เชื่อว่าแม่น้ำโขงเกิดจากการแถตัวของพญานาคสองตน จึงเกิดเป็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน นอกจากนี้ยังรวมถึงบั้งไฟพญานาค โดยมีตำนานว่าในวันออกพรรษา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคแห่งแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดี จึงจุดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นประเพณีทุกปี ค่ะ Madam tu ไม่ใช่เป็นคนเก่งนะคะ ติดตามและรวบรวมเรื่องพญานาค ให้เอามาเล่าวันนี้ ให้กับท่านผู้ฟังผู้ชมได้ชมกัน เพราะ Madam tu จะเข้าถึงจำปาดง ของจังหวัดสกลนครแล้วนะคะ ตำบลกุดนาคำนะคะ ค่ะ ด้วยแรงศรัทธานี้ ศรัทธาแรกก็คืออยากได้รูปพญานาคสวยๆ ก็ได้แล้ว นะคะ ภาพพวกนี้ถ่ายจากกล้องของลุงจิมมี่นะคะ ลุงจิมมี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ถ่ายจากกล้องสู่กล้องนะคะ จะได้จะเห็นวงกลมขาวๆนั่นคือเราถ่ายจากกล้อง จากกล้องนะคะ ก็ขอขอบพระคุณลุงจิมมี่ เพราะว่า มีเป็นยูทูบเบอร์ของกกอกหมดเลย แต่ ที่ดูตลอดก็คือลุงจิมมี่นะคะ ทุกคนมีแรงศรัทธา แรงอธิษฐาน ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ถ้าเกิดว่าเราทำดี เราไม่ได้ทำลายใครทำร้ายใคร เราก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเราอยู่เหนือเศียรเราไม่กี่นิ้วหรอกค่ะ คนที่ศึกษาธรรมะจะรู้ว่าปัจจตังเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟัง